สวัสดีครับพี่เกียรติได้มาถนนคนเดินสุดคลาสสิกกาดกองต้าจังหวัดลำปาง ยามเย็นขอแนะนำร้านข้าวปุกงาขี้ม่อน หรือเรียกว่าโมจิดอยทำมาจากข้าวเหนียวดำนึ่งร้อนๆตำรวมกับงาขี้ม่อนหอมๆจนเหนียวหนุบหนับแล้วนำมาปิ้งจนผิวนอกกรอบเล็กน้อยตัดเป็นชิ้นคำพอดี ทานคู่กับน้ำผึ้งน้ำอ้อยนมข้นหวานหรือน้ำตาลอ้อยแดงก็ได้ครับ ตัดเป็นชิ้นคำพอดีใส่งาขาวผสมงาดำคั่วแล้วก็น้ำตาลอ้อยแดงคนให้เข้ากันอย่างดีครับ เสร็จแล้วเทใส่กระทงใบตองยังคงความเป็นอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ครับกระทงละ25 บาทใส่นมข้นด้วย เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย มาชิมกันโอ้โหหอมงาขี้ม่อนข้างนอกกรอบกัดเข้าไปเหนียวหนุบหนับรสชาติเค็มมันมันหวานกำลังดีจากนมข้นอร่อยลงตัวสุดๆไปเลย